ให้เป็นสีชมพู
ขออนุญาตค่ะ คุณเกลิกคะคุณสามคะ มีแขกคนสำคัญมาขอพบค่ะ
ใครเหรอ
เชิญค่ะ
คุณนิตา
ได้เจอกันสักทีนะคะ คุณสาม
เนี่ย อาหมี
มามีเร็ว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  ทุกคนนี่
ยังไง
แกเอ้ยบอมบอยกับคุณลิตานะนั่งจ้องหน้ากันเหมือนใครกับพริบตาก่อนแพ้อย่างนั้นเลย จริง
คุณนิตาเนี่ยนะเป็น ซี อี โอ บริษัทคู่แข่งที่เขาขโมยไอเดีย diversity pop ของเราไงนี่มาถึงที่นี่เลยนะจ๊ะ
จริง ฉันว่านะ งานนี้ต้องมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นแน่ๆเลยอะ
จริงๆน่าจะนัดวันมานะคะ มากระทันหันแบบนี้ ไม่ได้เตรียมอะไรไว้ต้อนรับเลย
ไม่ต้องมีพิธีรีตองหรอกค่ะ นิตาชอบแบบสบาย
แล้วเรื่องที่บอกว่าจะคุยนี่เรื่องอะไรคะ
ๆอ้าว คุณเกิดยังไม่ได้บอกคุณสามเหรอคะ
คือผมกะจะบอกสามตอนไปกินข้าวด้วยกันเย็นนี้ครับ
อ้าว อย่างนั้นนิตาก็โป๊ะสิคะเนี่ย ที่แรกเข้าใจว่าที่จะบอกวันนี้คือบอกแต่เช้าซะอีก
บอกเรื่องอะไร
นิตาสนใจจะร่วมหุ้นกับคุณสามอะค่ะ
เดี๋ยวนะคะ อันนี้ คือ เรื่องอะไรคะ
คืออย่างนี้สาม คือผมอยากให้บริษัทของเราเติบโตกว่านี้ มั่นคงกว่านี้ ผมก็เลยชวนคุณนิตา เข้ามาร่วมทุนกับบริษัทเรา
นิตาติดตามบริษัทของคุณสามมาตลอดเลยนะคะ แล้วก็ปลื้มผลงานของคุณสามมาก แล้วก็หวังว่าที่มาในวันนี้เนี่ยนิตาจะไม่โดนปฏิเสธนะคะ
ขอตัวสักครู่นะคะ เกิด
สาม สามมาดิ
อย่ามาจับปล่อย
สาม มานี่
เฮ้ย เกิดบอกให้ปล่อยไง
สาม
คุณเกิดคุณสามอะไรวะ
นั่นเลยสิ
แต่เสียงดังมากเลยนะ
เขาฟัดเฟียกันคุณนิตา
เฮ้ย
คุณทำแบบนี้ได้ไงอะ หนอนในบริษัทเรามันก็คือคุณนี่เอง
บริษัทนี้คือความฝันของคุณ คุณรักบริษัทนี้มาก ผมก็แค่ทำทุกวิถีทางไม่ให้หม่อมย่าสั่งปิดบริษัทคุณน่ะแต่ผมไม่เคยคิดจะหักหลังคุณเข้าใจไหม
ไม่ต้องพูด คุณคุยกับคุณนิตาโดยที่ไม่บอกสามได้ยังไงอะ
ผมกะจะเคลียร์ทุกอย่างให้เสร็จเรียบร้อยแล้วบอกคุณทีเดียว
ก็แบบนี้แหละที่เขาเรียกว่าหักหลัง การชวนคนอื่นมาถือหุ้นส่วนนี่มันเรื่องใหญ่มากนะเกิก คุณทำอะไรไม่เห็นหัวสามเลยเหรอ
โอเคโอเคผมขอโทษผมขอโทษ
คนเป็นหุ้นส่วนกันน่ะมันทำแบบนี้กันได้เหรอ
ผมขอโทษผมขอโทษสาม ผมอาจจะคิดน้อยไปหน่อยอะ แต่ยังไงผมก็ไม่มีวันหักหลังคุณแน่นอน
มีความลับอะไรที่เรายังไม่รู้อีกไหม
ไม่มี
ก็ดี เราจะได้เลิกกันแบบไม่ค้างคาใจ
เลิก เลิกอะไรอะสาม นี่คุณอย่าโมโหแล้วผ่านไปเรื่องอื่นได้ไหม มันคนละเรื่องกันนะคุณ
เรื่องที่เราเป็นคู่มั่นกันอะ ถือว่าเป็นโมฆะ
เฮ้ยสาม สามคุยกันให้รู้เรื่องก่อน
ปล่อย
คุณอย่าใช้อารมณ์ได้ไหมสามบอกให้คุยกันให้รู้เรื่องก่อนไง
บอกให้ปล่อยอย่าลุ่มล่ามเกิก
สาม สามกลับมาคุยกันก่อน
อย่ามายุ่งเกิกปล่อยบอกให้ปล่อยสาม
สาม สามผมบอกให้
ปล่อยเกิกลุ่มล่ามจังอะ
ผมรู้ว่าคุณโมโหมาก แต่คุณใจเย็นๆก่อนได้ไหมสาม ที่ผมทำไปทั้งหมดผมก็ทำเพื่อคุณน่ะ เราไม่เลิกกันเพราะเรื่องแค่นี้ได้ไหม
เรื่องแค่นี้เหรอ ขนาดเรื่องงานเรายังไว้ใจไม่ได้เลย แล้วเรื่องอื่นเราจะไว้ใจได้ยังไง
ยังไงผมก็ไม่เลิก เราจะแต่งงานกันอยู่แล้วนะสาม
เราคงแต่งงานกับเกริกไม่ได้ เรามีแฟนแล้ว อยู่ตรงนั้นแหละ มันเป็นแฟนเรา
ที่คุณล้อผมเล่นเหรอสาม
ถึงวันนี้เราจะไม่บอกเกริก แต่วันหน้าเราก็ต้องบอกอยู่ดี เรื่องที่เราเป็นคู่มั่นกัน ถือว่าเป็นโมฆะ เกริกบอกเองไม่ใช่หรอว่ายังมีความลับต่อกัน นี่แหละสิ่งที่อยากบอกที่สุดเราไม่อยากปิดแล้ว เราเป็นแฟนกับม่อนเราคบกันนานแล้วด้วย เราพามอนไปแล้วไปบ้านแล้ว
คุณสามพอเถอะค่ะ
สรุป เรื่องจริงมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมคุณม่อน
ม่อนขอโทษนะคะคุณเกิก
ค่ะก็อย่างที่บอก บริษัทเราไม่สามารถร่วมหุ้นได้ด้วยจริงๆ
คุณจะพลาดโอกาสนี้ไปจริงๆเหรอคะ
ค่ะ ยืนยันคำเดิมนะคะ
แล้วคุณสามจะไม่เสียใจทีหลังใช่ไหมคะ
แน่นอนค่ะ
โอเคค่ะนิตาเข้าใจหม่อมสาม
ขอโทษอีกครั้งนะคะที่ทำให้วันนี้เสียเที่ยว
ไม่เป็นไรค่ะถึงจะไม่ได้เป็นหุ้นส่วนกัน แต่ถ้าจะพัฒนาความสัมพันธ์เป็นมากกว่านั้น พอจะได้ไหมคะ
ก็ เป็นเพื่อนทางธุรกิจไงคะ
โอเคค่ะ เป็นเพื่อนกันไปก่อนก็ได้ แล้วถ้าในอนาคตเนี่ยจะพัฒนาไปมากกว่านั้น แล้วก็ค่อยว่ากัน
ขอโทษที่ต้องพูดตรงๆนะคะ สามมีแฟนแล้วค่ะ แฟนสามชื่อม่อน
อ๋อม่อน เด็กน้อยที่น่ารักคนนั้นน่ะเหรอคะ ยิ่งมั่นคงในความรักเนี่ย น่ารักเหมือนกันค่ะ โอเคค่ะ นิตาไม่กวนคุณสามแล้ว งั้นยังไงไว้เจอกันใหม่นะคะ แต่จะในฐานะอะไรเนี่ย ค่อยว่ากันอีกที จนกว่าจะพบกันอีกนะคะ
เราคงแต่งงานกับเกริกไม่ได้ เรามีแฟนแล้ว ม่อนเป็นแฟนเรา
ที่คุณล้อผมเล่นเหรอสาม
เรื่องที่เราเป็นคู่มั่นกัน ถือว่าเป็นโมฆะ
ครับหม่อมย่า
ม่อนพยายามติดต่อคุณเกิก แต่ติดต่อไม่ได้เลย เมื่อวานคุณเกิกก็ไม่มาทำงาน ม่อนรู้สึกเป็นห่วงคุณเกิกจัง
โทรไปก็ไม่รับไลน์ไปก็ไม่ตอบ แต่ไม่ต้องห่วงนะ เกิกน่าจะเข้าใจ เพราะเราบอกเกิกตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าเราไม่ได้รักเกิก แต่เราก็โล่งใจนะที่ได้ทำเพื่อม่อน
ขอบคุณนะคะ ที่ทำเพื่อม่อน ว่าแต่คุณสามหาอะไรอยู่คะ เห็นหาตั้งแต่เมื่อกี้แหละ
กำไรคู่เราอ่ะ
นี่เหรอคะ
อืม ทำหลุดมือไปตอนไหนก็ไม่รู้ หายไม่ได้เด็ดขาดเลยนะเราต้องใส่คู่กัน
งั้นเดี๋ยวม่อนช่วยหานะคะ
บอกให้คุยกันให้รู้เรื่องก่อนไง
บอกให้ปล่อยอย่าลุ่มล่าเกิก อ่า เรานึกออกละ น่าจะเป็นตอนที่ทะเลาะกับเกิก
คุณสามเป็นคนตั้งกฎนี้นะคะ แล้วม่อนก็ทำผิดกฎนี้ร้ายแรงมาก ม่อนต้องลาออก
ไม่ได้ แล้วไม่ให้ตัวออก
พี่ได้ยินหมดแล้ว ถ้าม่อนไม่พูดเรื่องพี่ พี่ก็ไม่พูดเรื่องม่อน โอเคไหม
ให้เป็นสีชมพู